หอมปนกันนะครับปนกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ ตอนนี้ก็ จะต้มจืดให้ลูกชายครับผม น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวได้ไปต้องหาเงินต่อเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวใส่เครื่องนะครับผมคลิปนี้ก็จะมานี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมครับผม ตำตำตำนะครับตำพริกไทยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ใส่หมูแล้วรอรอหมูเปื่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมหน้าตาพะโล้ขาหมูน้องหล่อนั่นเลยนะครับผม ก็ต้มไปเรื่อยครับรวนไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีใหม่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาต้มกระดูกหมูครับ ต้มกระดูกหมูครับผมมาต้มกระดูกหมูครับ หอมปนกันนะครับปนกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ ตำพริกไทยนะครับตำพริกไทย ตำพริกไทยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับพริกไทยกระเทียม ใส่หมูแล้วรอรอหมูเปื่อยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมหน้าตาพะโล้ขาหมูน้องหล่อนะพริกนะครับผมไม่ใช่พริกนะครับผม พริกไทยพริกไทยกับใบมะกรูดแล้วก็หอมกระเทียมนะครับผมตำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราปรุงอย่างเดียวนะครับเราปรุงอย่างเดียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมน้ำก็เดือดแล้วน้องหล่อก็จะใส่หมูนะครับ น้องหล่อก็จะเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวใส่เครื่องนะครับผมคลิปนี้ก็จะมานี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเดียวนะครับเราปรุงอย่างเดียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ตำตำตำนะครับตำพริกไทยนะครับผม ยุงเยอะครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมน้ำก็เดือดแล้วน้องหล่อก็จะใส่หมูนะครับ น้องหล่อก็จะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมน้ำก็เดือดแล้วน้องหล่อก็จะใส่หมูนะครับ น้องหล่อก็จะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้น้องหล่อก็จะมา ทำ ต้มจืดด้วยลูกชายเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะตำสวัสดีใหม่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาต้มกระดูกหมูครับ ต้มกระดูกหมูครับผมมาต้มกระดูกหมูครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้น้องหล่อก็จะมา ทำ ต้มจืดด้วยลูกชายเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะตำต่อนะต้มจืดเสร็จครับผม ตอนนี้น้องหล่อก็ใส่หมูไปแล้วนะครับผมใส่หมูไปแล้วนะครับผมใส่หมูไปแล้วก็ต้มเยอะๆเลยครับนี่อันนี้ก็ ใส่หมูแล้วรอรอหมูเปื่อยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมหน้าตาพะโล้ขาหมูน้องหล่อนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมน้ำก็เดือดแล้วน้องหล่อก็จะใส่หมูนะครับ น้องหล่อก็จะใส่หอมปนกันนะครับปนกันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวใส่เครื่องนะครับผมคลิปนี้ก็จะมานี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ตอนนี้น้องหล่อก็ใส่หมูไปแล้วนะครับผมใส่หมูไปแล้วนะครับผมใส่หมูไปแล้วก็ต้มเยอะๆเลยครับนี่อันนี้ก็ ต่อนะต้มเตี๋ยวเป็ดครับผม ตำพริกไทยนะครับตำพริกไทย ตำพริกไทยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับพริกไทยกระเทียม ไปอ่อนๆนะจ๊ะนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบ ไปอ่อนๆนะจ๊ะนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบใส่หมูนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ตำพริกครับ ต้มให้ลูกชายครับ ต้มไปเรื่อยๆไปอ่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะต้มเตี๋ยวเป็ดครับผม หอมปนกันนะครับปนกันมา ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้น้องเราก็จะมา ทำ ต้มจืดด้วยลูกชายเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะตำ ต้มให้ลูกชายครับ ต้มไปเรื่อยๆไปอ่อนๆ สวัสดีใหม่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาต้มกระดูกหมูครับ ต้มกระดูกหมูครับผมมาต้มกระดูกหมูกับผม ไปอ่อนๆนะจ๊ะนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณอย่างเดียวนะครับเราปรุงอย่างเดียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ หอมปนกันนะครับปนกันมา ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะ เลยนะครับผม ก็ต้มไปเรื่อยๆครับรวนไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวใส่เครื่องนะครับผมคลิปนี้ก็จะมานี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับผม สวัสดี ไปอ่อนๆนะจ๊ะนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะต้มเตี๋ยวเป็ดครับผม พริกนะครับผมไม่ใช่พริกนะครับผม พริกไทยพริกไทยกับใบมะกรูดแล้วก็หอมกระเทียมนะครับผมตำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราปรุง ใส่หมูแล้วรอรอหมูเปื่อยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมหน้าตาพะโล้ขาหมูน้องหล่อนะ ตำพริกไทยนะครับตำพริกไทย ตำพริกไทยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณ